สบายดี สวัสดีนะครับทุกท่านทุกท่าน Hello everyone. อ่าพอดีมื้อนี้เนาะจะมาอัดคลิปวิดีโอเนาะเป็นการเป็นคลิปแทนคำอ่าขอบใจเนาะจากตัวของอันข้าพเจ้าเองเนาะที่ว่าข้าพเจ้าได้ตั้งช่อง YouTube ขึ้นมาเนาะชื่อว่า N P sabaidee เนาะ N P sabaidee แล้วก็ได้โพสต์คลิปต่างๆลงนะมื้อนี้ครบเจ็ดมื้อพอดีเนาะครบเจ็ดมื้อพอดีแล้วก็ต้องขอขอบใจเนาะทุกคนที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe ให้เนาะเดี๋ยวนี้ยอดติดตามอยู่ที่ร้อยร้อยกว่าคนแล้วเนาะร้อยกว่าคนแล้ว ก็อยากจะขอขอบใจนำทุกๆคนเลยที่เข้ามากดไลค์เนาะกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆเนาะต้องขอขอบใจขอบใจจริงขอบใจจากใจเลยอ่า <coughs> อยากจะขอบขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับผ่านทางช่องเฟซเอ่อผ่านทางช่อง YouTube ของผมนะครับ N P sabaidee วันนี้อยากจะมาขอบคุณทุกท่านทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามากดกดอ่ากดติดตามให้นะครับกดติดตามให้อ่าอยากจะขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้ยอดในการติดตามคือตั้งแต่ตั้งแต่ผมที่ลงคลิปแรกนะครับวันนี้พอดีครบเจ็ดวันพอดียอดผู้ติดตามอยู่ที่ร้อยกว่าคนแล้วนะครับต้องขอบคุณมากมากขอบคุณจริงๆแล้วนะครับอ่าต่อไปก็อยากจะฝากทุกคนแล้วนะครับฝากทุกคนทั้งคนอ่าคนไทยเนาะคนลาวหรือว่าคนที่อื่นนะฝากช่อง N P sabaidee ด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็ฝากติดตามติดตามด้วยว่า N P sabaidee นี้จะมีอ่ามีคลิปแบบไหนหรือว่ามีคอนเทนต์อะไรยังไงนะครับฝากก็ฝากติดตามด้วยว่าว่าว่ามันจะมีคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับก็วันนี้ก็ขอบขอบขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ follow หรือว่าคนที่กำลังรับชมอยู่หรือว่ายังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากำลังเข้ามารับชมใหม่นะครับขออ่าขอฝากช่องด้วยนะครับขอฝากช่องด้วยนะครับขอติดตามด้วยติดตามด้วยอ่าต่อไปก็อยากจะเว้าเนาะคนใดที่ว่าเขามาติดตามแล้วหั้นนะแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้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 แด่เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าเนาะแด่เนาะเออหรือว่าอยากจะให้ข้าพเจ้าเนี่ยเฮ็ดแนวใดเนาะหรือว่าเฮ็ดแบบใดเฮ็ดคลิปแบบใดหั้นนะสามารถสามารถอ่าคอมเมนต์คอมเมนต์ทางลุ่มนี้ได้เลยเนาะคอมเมนต์ทางลุ่มนี้ได้เลยเนาะถ้าว่าเฮ็ดได้ข้าพเจ้าก็สิเฮ็ดได้สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะสิเฮ็ดให้เบิ่ง ກໍຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມກັນຕໍ່ໄປເດີ້ ກັນແຕ່ຕໍ່ໄປເດີ້ວ່າຕໍ່ໄປຈະມີຈະມີແບບໃດເນາະ ຈະມີຄອນເທັນ ມີເລື່ອງແບບໃດມານຳສະເໜີ ກໍຝາກໃຫ້ຕິດຕາມຕໍ່ໄປ ຂໍ <coughs> ຂໍຂອບໃຈ ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນເລີຍ ບາຍບາຍ Thank you very much, everyone.